สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผมจะพามาชมช้างพลายสองเชือกกินน้ำด้วยกันแล้วก็จะพาไปอาบน้ำ คุณช้างกับพลายหม่ำครับเพราะว่าอีกหน่อยก็ นี่ก็ร้อน ได้ทำความสะอาดมาหลายวันแล้ววันนี้ผมจะพาไปอาบน้ำพร้อมกันสองเชือกคอยดูว่าจะเป็นยังไง ช่วยกันขัดกันถูให้มัน รูปหล่อขึ้นกว่าเดิมครับให้รูปหล่อขึ้นกว่าเดิม ดูเขากินน้ำด้วยกันครับน้ำถังเดียวแย่งกันกินครับ ตรงกลาง เอามา มาตัก กินคนละครั้งครับกินคนละครั้ง มามามา มาตักมามาตัก ยัง นี่คือผู้อาวุโสของเราครับ ที่มีอายุอานามมากกว่าห้าสิบปีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอาบน้ำให้โลโลเลยครับวันนี้ โอ้ยไป ตักเลย โอ้ยเฮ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 ้ยมานี่นะ โอ้ยมา โอ้ยมาเฮ้ปะมา เอ๊ะเนาะ อยู่เฉยสิ ตักเอา หมอบลง หมอบลง หมอบลงหมอบลง อ๋อ เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัก ตักตักดิ ตักตัก ไปโอ้ย ไปขึ้นขี่หลังครับแต่ขออนุญาตขึ้นขี่หลังก็จะ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ อ่ะโมลงไปมา โมลง เดี๋ยวจะขึ้นลิฟต์แล้วครับตอนนี้ ขึ้นนะครับรู้ เนาะ เฮ้ยป้าเอ๊ะจะจำมาของหน่อยเฮ้ย เฮ้ยเอา เอาเนี่ยเอ๊ะฉันบื้นเนี่ยเวียนฉันบื้นเนี่ย มันหิ้วหรือเปล่าเนาะ
พระน้ำ
เฮ้ยมันเฮ้ย เอ๊ะนานๆตีกรอบแบบนี้นะ
สายไม่ถึง
เราก็ลองนะมันทำมือขึ้น เออ นี่ เฮ้ยเฮ้ย
สายไม่ถึง
เฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ย
เนี่ยค่ะเป็นการทำความสะอาดนะคะล้าง
อืมหอนรอ
เนี่ยอาบน้ำให้ช้างนะคะตอนนี้
มาเข้ามามา มานี่มา มาเข้ามามา มาเข้า มามา เฮ้ยมา มามามาเฮ้ย เอา เฮ้ยมาเฮ้ยมามามา เฮ้ย
ถอย
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยเลย ถอย
เฮ้ยมา หมอบลง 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 หมอบลงหมอบลงบนสูงบน หมอบลง หมอบลง มามา มา
นี่นะคะเป็น ภาพที่กำลังทำความสะอาดนะคะอาบน้ำให้ช้างนะคะ
ไป น้ำต้องว่าอย่าเชี่ยงอย่าฟ้า
ควานคนเดียวอาบน้ำทีเดียวสองเชือกเลยนะคะก็จะวุ่นวายอย่างนี้นะคะ
เฮ้ย ได้จิ้มหมด ได้จิ้ม ปิดตัว เฮ้ย เดินไป มามา
พี่ควานเขากำลังจะพาไปลงน้ำนะคะไปอาบน้ำอีกนะคะอาบยังไม่เสร็จนะคะ พาไปลงน้ำที่ถังใหญ่นะคะตอนนี้ วันนี้จะอาบน้ำให้หล่อๆเลยนะคะขัดตัวให้สวยๆเลยนะคะ อาบน้ำตอนเย็นนะคะ มีน้ำไหมพ่อเนี่ย จะขัดตัวให้เขานะคะ เขาไม่ได้อาบน้ำมาวันสองวันแล้วนะคะ กินแต่น้ำไม่ยอมอาบนะคะ บนสูงม้าม ยังกินน้ำอยู่ กินน้ำยังไม่อิ่มนะคะ พี่หม่ำของเรา เนี่ยแหละค่ะ เป็นความลำบากของพี่ควานนะคะ ที่ต้องดูแลช้างนะคะ ทั้งหมดสามเชือก เลี้ยงแค่คนเดียวนะคะ ควานคนเดียว เลี้ยงทั้งหมดสามเชือกนะคะ ก็จะ อาบน้ำประมาณนี้นะคะ อาบน้ำชำระล้างร่างกาย
โอ้ยมาเถอะ มา มาเถอะ มา โอ้ยมา
ถูตัวคัน
มา
อย่างเจ๊เหมยนะคะ ยังไม่ได้อาบกับเขาค่ะวันนี้ เอามาอาบก็สองเชือกก่อนนะคะ เดี๋ยวเจ๊เหมยจะมาตามหลังนะคะ
นี่ครับ โอ้ย
วันนี้ก็อากาศร้อนนะคะก็เลยพา พี่หม่ำแล้วก็พ่อขุนช้างมาอาบน้ำนะคะอากาศร้อนมากเลยนะคะ
เอ๊ะ
วันนี้นะ พามาอาบน้ำให้โลๆวันนี้
ถอยมาถอย ถอยมาถอยมาถอย มาถอยมา
นี่ค่ะพามาดูใกล้ๆนะคะนี่
ครับเร็วครับ เอฟ ซี สวย
ครับสวยๆแล้ว
ครับ เอฟซีหน่อย สวยครับสวย ครับสวยครับครับผม เอา สวย อืมใส่งอบอกเจียงตู้ไปดิเนาะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลูกเฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาเฮ้ย เฮ้ยมุน
เนี่ยค่ะพี่ควายเขาจะขัดงาให้แล้วนะคะ ตอนนี้ ทำความสะอาดงาก่อนนะคะ ให้ดูสวยดูหล่อนะคะ หล่อขึ้นกว่าเดิมเลยนะคะ
เฮ้ยมามามา มา
คุณช้างเสร็จแล้ว
โอ้ยมามามา ปากสิ
แปรงฟันให้เขาด้วยนะ
ไหนดูสิพ่อเช็คดูฟันหน่อยผุไหมเนี่ย
ให้คุณหมอเช็คฟัน <laughs> เออไม่ผุ <laughs>
เอาเอา เอาเอาเอา โอ้ย โอ้
เนี่ยค่ะ อาบทีเดียวสองเชือกก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ตักหลายครุอยู่นะคะ
เอา
หอบแล้วนะคะ พี่ควานหอบแล้วนะคะ ตอนนี้
มามาดีมาดีครับเร็ว
ครับ
ครับสวยไม่สวยเลย
ครับสวยๆถ้าไม่สวยไม่ให้กินกล้วยนะ
อยากกินกล้วยไหม
นี่
อยากกินไหม ครับไปดิ
ครับดีๆ นี่
เอา เอาเอา
เนี่ยค่ะภาพบรรยากาศช้างสองเชือกนี้เขาจะรักกันมากนะคะทุกวันนี้เขาห่างกันไม่ได้เลยนะคะ เป็นความ คุ้นเคยกันแล้วนะคะ จะร้องหากันตลอดนะคะ พี่หม่ำกับพ่อขุนช้างนะคะ สวยหล่อแล้วแล้วจะไปกินหญ้าแล้วนะคะนี่ จะพาไปผูกกินหญ้าแล้วนะคะ <laughs>
มา มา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  เอาเอาลงลง เอาลง เอาพ่อขึ้นไปหน่อยลูก
ตอนนี้ก็จะขึ้นไปพาเขาไปกินหญ้าแล้วนะคะ
ดู
พาไปผูกแล้วนะคะ
ดู
ตอนนี้
โอ้
โอ้สูงแรงแท้
โอ้เป็นจ่าพนมแล้ว โอ้ย
<laughs> อย่าห้ามตกนะ ตกลงมา <laughs> เนี่ยค่ะ พาไปผูกที่กกหลักแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็เป็นช่วงเย็นนะคะ ก็จะทำประมาณนี้นะคะ ทุกวัน ดูขุนช้างของเราจะเดินเร็วหน่อยนะคะ จะได้กินหญ้านะคะ เนี่ยค่ะกำลังเดินมานะคะ เดินจะไปผูกเลยนะคะ ผูกกินหญ้านะคะ เนี่ยเดินมาอย่างสง่าผ่าเผยนะคะ
สวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับ
อาบน้ำเสร็จสงสัยจะเย็นตัวสวัสดีครับเร็ว
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวยโยกขาด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม เออไปไปกินขับรถแล้วก็
เนี่ย
พักผ่อนครับวันนี้
เนี่ยค่ะ จะรีบมากินสับปะรดกองนี้นะคะ ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากนะครับเราอยู่
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านมากนะคะ ที่ให้กำลังใจและคอยติดตาม
ตามติดตามช่องของเราฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แล้วก็ ที่ให้ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ช่วยเป็นกำลังใจ
เนี่ยช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ รวมถึงคะแนน ค่ะ รวมถึงคะแนนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ขอขอบคุณมากๆค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ใครอย่างนี้จ่ายึดแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ